ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง แล้วก็มาพบกันในคลิปที่ สาม แล้วเนาะ อ่ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง Introducing Introducing yourself and others others by ครูโมเหมือนเดิม ค่ะ introducing ก็คือการแนะนำ introducing ก็คือการแนะนำ แนะนำใคร yourself ตัวของคุณเอง แนะนำ yourself คือตัวคุณเองนั่นแหละ แนะนำตัวคุณเองแล้วก็ others others ก็คือคนอื่น ผู้อื่น ก็คือแนะนำตัวเองและผู้อื่นด้วย แนะนำทั้งตัวเราและคนอื่นด้วยที่มากับเรานะคะ อ่ะ มาดูกัน ให้นักเรียนเปิดบทที่หนึ่งใช่ไหม แต่ก่อนที่จะเป็นบทที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ A to Z ใช่ไหมคะ alphabet ทั้ง ยี่สิบหก ตัวอักษร นั่นก็คือการทบทวนตัวอักษร ที่เราเคยเรียนมาก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย คัดจับคู่ แล้วก็มีเติมคำระบายสีใช่ไหมคะ ทำให้เรียบร้อย แล้วก็มาดูต่อกันในบทที่หนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ก็คือการทักทาย ทบทวนการทักทายไปแล้ว Good morning Good afternoon Good evening Goodbye Good night ใช่ไหมคะ แล้วก็มี hello hi ทบทวนไปแล้ว ต่อมาด้วยคลิปนี้เป็นคลิปที่สามของชั้นป .สอง เราจะมาเรียนรู้การแนะนำตนเองและแนะนำผู้อื่นนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ สิบสอง สิบสาม ได้เลยค่ะ Unit one You and me นะคะ มาที่หน้า สิบสาม หน้า สิบสาม ส่วนบน มีผู้ชายใส่เสื้อสีเขียว ดูนะคะ เขาบอก Hi หวัดดี I'm Sam ฉันชื่อ Sam Hi I'm Sam หวัดดี ฉันชื่อ Sam ผู้หญิงคนนี้ก็แนะนำตัวเองบ้าง ขึ้นต้นว่าอะไรคะ Hello Hello I'm Jenny Hello I'm Jenny หวัดดี ฉันชื่อ เจนนี่ เวลาเราแนะนำตัวเราก็จะขึ้นต้นด้วยคำทักทาย Hi หรือ Hello ก่อน แล้วตามด้วยชื่อของเรา Hello I'm Jenny สวัสดี ฉันชื่อ Jenny ต่อมาเป็นภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง คุยกัน ทีนี้เนี่ยผู้ชายเขาเริ่มแนะนำตัวเองก่อน Hello I am Bill สวัสดี ฉันชื่อ Bill What's your name? What's your name? สวัสดี ฉันชื่อ Bill แล้วคุณล่ะชื่ออะไร What's your name? What's your name ก็คือ คุณชื่ออะไร ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบกลับไป จะพูดซูเฉยๆได้ไหม ฉันชื่อซู ไม่ได้ เราก็ต้อง am Sue ก่อน ฉันชื่อซู จะสังเกตได้ว่า เราจะขึ้นต้นด้วยคำทักทาย แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา เหมือนบทสนทนาก่อนหน้าข้างบนเลยอ่ะ What's your name? What's your name ก็คืออะไรนะ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร ซูก็เลยบอกว่า I'm Sue ฉันชื่อซู ทีนี้ต่อมา มาดูที่ด้านล่างบ้าง อ่ะเขาบอกให้ฝึกจับคู่สนทนา ขึ้นต้นด้วยคำทักทายเหมือนเดิม Hello I am แล้วตามด้วยชื่อของเราใช่ไหมคะ Hello I am อ่ะสมมุติชื่อโมอ่า Hello I am Mo. What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร ยายคนนี้ก็ต้องพูดชื่อตัวเองใช่ไหมคะ คนนี้ชื่ออะไรดี อ่ะ สมมุติคนนี้ชื่อ นายอ่ะ เอานุ่นดีกว่า อ่ะ นุ่น Hello I am Mo. What's your name? สวัสดี ฉันชื่อโม What's your name? คุณชื่ออะไร นุ่นก็เลยบอกว่า I'm นุ่น I'm นุ่น ฉันชื่อนุ่น อ่ะ สังเกตว่าตรงนี้ I am ตรงนี้ am มันคืออันเดียวกันนะ I am กับ am เป็นอันเดียวกัน เพียงแค่เขียนในรูปเต็มกับรูปย่อเท่านั้น เขียนเต็มเขียน I am เขียนย่อเขียน am I am กับ am คืออันเดียวกันนะคะ สวัสดี ฉันชื่อโม What's your name? I'm นุ่น ฉันชื่อนุ่น ทีนี้คำกล่าวลา คำกล่าวลาก็จะมี goodbye กับ bye ถ้าไม่สนิทกันเนี่ย พูด goodbye เต็มๆ หรือถ้าสนิทกันแล้วพูด bye เฉยๆก็ได้ หรือ bye bye ก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อมา เรามาดูการแนะนำผู้อื่นบ้าง เมื่อกี้เรารู้การแนะนำตนเองไปแล้วใช่ไหม มีการคุยกันของสองบุคคล คุยกันสองคน ทีนี้ถ้าคุยสามคนจะเป็นอย่างไร อ่ะ มาดู แล้วก็ขึ้นต้นว่า Hi I'm Jim หวัดดี ฉันชื่อ Jim What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร สวัสดี ฉันชื่อจิม คุณชื่ออะไร ทีนี้ ทีน่าก็เลยบอกว่า My name is Tina ชื่อของฉันคือ Tina อ่า จิมเนี่ยมาคนเดียว ทีน่าเนี่ยมีเพื่อนมาด้วยนะคะ ทีน่าแนะนำตัวเองเสร็จก็ไม่ลืมที่จะแนะนำคนที่มาด้วยอ่า My name is Tina ชื่อของฉันคือ Tina This is Bill นี่คือ Bill แต่คนนี้คือ Bill Bill ก็เลยพูดกับจิมว่า Nice to meet you อ่ะ Nice to meet you คือยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก อ่า บิลก็เลยบอกว่า Nice to meet you ทีนี้ต่อมาจิมก็ต้องพูดกลับไปว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันใช่ไหมคะ ถ้ามีคนมาพูดกับเรา ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราก็ต้องตอบเขากลับไปว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน นั่นคือพูดว่า nice to meet you เหมือนเดิม แต่เติม too ต่อท้าย too t o o too แปลว่าเช่นกัน ดังนั้น nice to meet you too ก็แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน อันนี้เป็นมารยาทของฝรั่งเลย ถ้ามีคนพูด nice to meet you มาก่อน เราต้องตอบกลับไปว่า nice to meet you too อ่ะ เขียนยินดี ที่ได้รู้จัก เช่นกัน อ่า เขายินดีที่ได้รู้จักเราแล้ว เราก็ต้องยินดีที่จะได้รู้จักเขาเหมือนกันนั่นเอง ทีนี้ มาลองเติมชื่อลงไปบ้างสิ คนนี้เป็นใครดี คนให้คนนี้เป็น สมมุติคนนี้ชื่อแนน อ่ะ กำหนดตัวละครก่อน คนนี้ชื่อแนน คนนี้ชื่อบอย มองเห็นไหมเนี่ย อ่ะ แนน แนน บอย คนนี้ชื่ออะไรดี ฝ้าย อ่า มีแนน มีบอย มีฝ้ายอยู่สามคน แนนมาคนเดียว แต่บอยมากับฝ้าย ทีนี้ แนนจะพูดว่าอะไร อ่า มาดู Hi I'm สวัสดี ฉันชื่อ จุดจุดจุด ฉันชื่ออะไรเนี่ย แนน อ่ะ แล้วก็เติมแนนลงไป Hi I'm Nan N A N Nan Hi I'm Nan What's your name? สวัสดี ฉันชื่อแนน คุณชื่ออะไร What's your name? ชื่ออะไรคะคนเนี้ย บอยบอย บอย เขาก็ตอบกลับไปว่า My name is Boy B O Y boy ชื่อต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ชื่อของคนต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เพราะเป็นชื่อเฉพาะ ต่อมา My name is Boy ฉันชื่อ Boy This is จุดจุดจุดอ่ะ ประโยคนี้คืออะไร ประโยคนี้คือแนะนำผู้อื่น เพราะว่าเราแนะนำตนเองเสร็จไปแล้ว เราก็ต้องแนะนำผู้อื่น หรือเพื่อนที่มากับเราด้วยนั่นคือฝ้าย เราก็เติมชื่อฝ้ายลงไป This is ฝ้าย อ่า My name is Boy This is ฝ้าย ทีนี้ฝ้ายก็ต้องพูดตอบแนนไปว่าอะไรคะ ยินดีที่รู้จักใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักก็ต้องพูดว่าอะไรคะ Nice to meet you อ่า Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก แนนเมื่อได้ยินแบบนั้น เมื่อแนนได้ยินว่ามีคนมาบอกเรา เฮ้ย ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราก็ต้องตอบกลับไปว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ภาษาอังกฤษก็พูดเหมือนเดิม nice to meet you แต่เติมอะไรต่อท้ายนะ too ต่อท้ายไปเพราะ too แปลว่า เช่นกัน เราก็บอกว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จัก เช่นกัน จำไว้ว่าได้ยิน nice to meet you เมื่อไหร่ต้องมี nice to meet you too มาคู่เสมอต้องตอบแบบนี้เสมอ ทีนี้อ่ะมาลองดูโจทย์กันบ้างอ่ะมาลองดูโจทย์อ่ะสมมุติโจทย์ถามว่าถ้าเราต้องการถามชื่อของเพื่อน เราจะถามว่าอะไรอ่ะมาย้อนดูมาย้อนดู ถ้าเราต้องการถามชื่อของเพื่อน เราจะต้องถามว่าอะไรคะ ถามว่า What's your name ใช่ไหม What's your name คุณชื่ออะไร แล้วคำถามต่อมา ถ้าเราอยากจะแนะนำบุคคลหนึ่ง ให้อีกบุคคลหนึ่งรู้จัก ก็คือเราจะแนะนำเพื่อนของเราให้ตาคนนี้รู้จัก ต้องพูดว่าอะไรคะ This is จุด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 ตามด้วยชื่อใช่ไหม This is คือนี่คือ แล้วตามด้วยชื่อ This is Bill นี่คือ Bill แล้วเมื่อมีผู้แนะนำเราให้รู้จักใครสักคน เราจะต้องพูดว่าอะไร สมมุติเราเป็นตาคนนี้ ถ้ามีผู้มาแนะนำเราให้คนอื่นรู้จักเนี่ย หรือให้รู้จักคนคนหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่าไงนะ Nice to meet you แล้วผู้ที่ถูกแนะนำก็จะตอบกลับไปว่าอะไรคะ Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน อ่า วันนี้ประเด็นสำคัญเลยคือ ต้องรู้จักคำว่าอะไรคะ คำศัพท์ใหม่ ประโยคใหม่ก็คือ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก นั่นเอง โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ลองทำแบบฝึกหัดในบทเรียนดูเนาะ ง่ายมากเลย ถ้าตั้งใจฟังคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถทำแบบฝึกหัดในบทที่หนึ่ง You and me ได้สบายเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันในบทที่สองในคลิปต่อไปเลยค่ะ